คุณรู้ไหมว่าหัวใจของเศรษฐกิจโลกอยู่ที่ไหน และประเทศต่างๆ ฝากทองคำไว้กับใคร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่า Federal Reserve หรือ Fed คือธนาคารกลางของประเทศสหรัฐอเมริกา ทำหน้าที่คล้ายกับธนาคารในประเทศไทยในบ้านเรา แต่มีบทบาทสำคัญระดับโลก เพราะสหรัฐใช้เงินดอลลาร์ ซึ่งเป็นสกุลเงินหลักของโลก หรือ Global Reserve Currency และเฟดทำอะไรบ้าง หน้าที่หลักๆของเฟดมีดังนี้ครับ หนึ่ง. ควบคุมอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อควบคุมเงินเฟ้อกระตุ้นเศรษฐกิจ เช่น ถ้าเศรษฐกิจร้อนเกินไป เฟดก็จะขึ้นดอกเบี้ย ถ้าเศรษฐกิจซบเซา เฟดก็จะลดดอกเบี้ย สอง. ควบคุมปริมาณเงินในระบบ ผ่านการซื้อขายพันธบัตร เรียกว่านโยบายการเงินหรือ monetary policy เช่น การพิมพ์เงินหรือดูดเงินออก สาม. ดูแลความมั่นคงของระบบการเงิน ควบคุมธนาคารพาณิชย์ต่างๆ อีกทั้งยังเป็นผู้ให้กู้ฉุกเฉินกรณีเกิดวิกฤต